ตอนนี้เขามีงานเปิดตัวอะไรกันสักอย่างครับ เดี๋ยวเราจะแอบเข้าไปดูกันครับ เดี๋ยวผมจะขอสัมภาษณ์พี่ตอนนิดนึงนะครับ เห็นว่าพี่ตอนมีรอยสักด้วย สวัสดีครับพี่ตอน
มันเป็นงานที่เฮียตอสเขาจัดขึ้นมาครับ เป็นคนที่รัก G-Shock รักในงาน custom
คนที่ได้เข้าไปคือ
ก็คือต้องตอบคำถามเกี่ยวกับ G-Shock ผ่านทางเพจของทีพี
อ๋อ ถึงจะเข้าไปได้
สิบสอง เอ่อสิงห์มอเตอร์สปอร์ตนะครับ
ครับ
แล้วก็ของ ที พี สิบสอง Custom ไมค์นะครับ Custom Team ที่เขามีในการที่เป็นงาน custom ครับ
ติดตามข่าวสารได้ทางไหนครับ
เอ่อทางเพจ Facebook ครับ จี เอส ซี ครับ G-Shock Collector ครับ
อ๋อ
แล้วก็ของ ที พี สิบสอง Custom Team ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
สักกลางหลังเลยตอนนี้ สักบนเสื้อหรือสักบนหลังมันอาจจะซึมลงไปที่ตัวด้วย
ขาวด้วย ขอถ่ายรูปด้วยกันหน่อย
วันทีมวันทีม โอ้ย นั่นไง นั่นถ่ายเห็นป่ะ เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ชื่อตรงครับก่อนรอยสักเป็นฟินิกซ์แล้วก็มังกรครับได้ไปลบเลเซอร์นะครับที่เลือกสักฟินิกซ์กับมังกรเพราะผมมีความรู้สึกว่าหงส์กับมังกรมันเป็นของคู่กันนะครับรอยสักเก่าก็ภูมิใจแต่ว่ารู้สึกว่ามันเล็กไป
งานมังกรของพี่ตรงอ่ะจะมีแผลที่เป็นรอยเลเซอร์อยู่ มันทำให้การสักไม่เรียบ เห็นเป็นรอยของเก่าอยู่นิดนึง เลยรู้สึกว่าอยากจะใช้สีขาวอ่ะเข้าไปกลบ ทำให้มังกรดูมีความแน่นขึ้น อยากให้นึกถึงเวลาเรามองท้องงูมีความขาวนวลอยู่ที่ท้องอ่ะ แต่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้สีขาวนั้นอ่ะ โดดหรือเด้งขึ้นมาให้ภาพนั้นพุ่งออกมาไม่ใช่ ทั้งมังกรแล้วก็ฟินิกซ์ของพี่ตรงเนี่ยของเดิมที่เขาเลเซอร์มาแผลมันจะไม่เรียบ ตอนที่เราทำแล้วก็เรากลับมาดูในรูปถ่ายคือยังเห็นรอยอยู่ เราก็รู้สึก หนักใจอะเราอยากทำมันออกมาให้ดีที่สุด แต่พอทำจนเสร็จอะรู้สึกดีใจที่พี่เขาอุตส่าห์ลงทุนไปเลเซอร์ก่อนที่จะมาหาเรา คือเขาไม่ได้มาถามเราก่อนด้วยซ้ำว่าจะรับงานนี้ไหมทำให้เราเจอเขาแล้วก็ทุกอย่างมันก็ง่ายแล้วอะแต่สิ่งที่ดีใจที่สุดอะก็คือการที่พี่เขาเลือกเรา
ผมเลือกแล้วที่จะมาสักบนร่างกายผมผมต้องเลือกช่างที่ดีอยู่แล้วครับ ตอนผลงานเสร็จทั้งสองข้างส่องกระจกดูเราส่องด้วยความภาคภูมิใจครับที่ทนเจ็บมาหลายเดือนมีความภูมิใจมากที่ดูมีสง่ามากขึ้นครับรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปครับเพราะว่ามีรอยสักมาในร่างกายดูให้เราเข้มขึ้นครับ
We wanna be, wanna be all saints, trying hard to be someone else. All we want, all we want is please, giving us, giving no time to breathe. This is our identity.
หงส์เป็นลักษณะที่กางปีกครับชอบที่ตรงนี้นะครับดูสง่างามนะครับมังกรนะครับชอบที่เขี้ยวเล็บมันนะครับแล้วก็มีดอกบัวเพิ่มขึ้นมาเพิ่มความอ่อนนุ่มขึ้นครับให้มังกรดูมีสง่าขึ้นครับ ประทับใจอะไรไหมบรรยากาศในร้านนะครับก่อนเข้ามาก็ข้างนอกร้อนครับเข้ามาข้างในก็แอร์เย็นสบายครับเข้ามานั่งรอช่างหรือว่ารอสักรอคิวมี Wi-Fi เล่นฟังเพลงเพลิดเพลินนะครับระยะเวลาที่มาสักตรงนี้นะครับ สี่ห้า เดือนนะครับรู้สึกว่าเหมือนเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับมาสักแต่ละครั้งก็ใช้เวลา ห้าหก ชั่วโมงนะครับเข้ามาในร้านแล้วไม่รู้สึกว่ากลัวหรือว่าระแวงอะไรครับรู้สึกอบอุ่นครับไม่คิดว่าอยากจะกลับบ้านก็อยู่นี่ก็สบายครับ
This is our identity.
ขอขอบคุณร้าน MIMP Tattoo ที่สร้างรอยสักไว้ในเรือนร่างผม ผมมีความภูมิใจนะครับ ตั้งแต่มาสักตอนนี้คือภูมิใจมากๆ ผลงานออกมาดีเยี่ยมครับ มีความสุขแล้วก็ดูตัวเองมีสง่า ครั้งแรกที่คิดจะสักนะครับ ก็ไม่ได้อยากจะโชว์เท่าไหร่ แต่ว่าผลงานออกมาแล้ว เวลาไปเที่ยวทะเลอย่างนี้ก็อยากถอดเสื้อโชว์บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าโชว์แบบเวอร์ไปครับ เอาพอดีพอครับ
When we're under a summer sky, we can't help it, we're by your side. Whoa. In the end, when the winter comes, we turn our backs, we can't help, we're gone. This is our identity.